พาดูเรือประมง ที่เกาหลีใต้ครับ ดูครับแต่ละลำอ่ะประมาณโหลำใหญ่เหมือนกันแต่เหมือนแบบเป็น ไฟเบอร์ทั้งหมดเลยเนาะ เนี่ยดูลำลำนู้นลำลำลำนู้นนี่เป็น ลำลำแถวนู้นอะ เป็นไอเนี้ยเป็น เป็นไอ มีโซน่าน่าจะมีโซน่ามีครบเลยอะ มีโซน่ามีเรดาร์เกือบทุกลำเลยอะ ที่เห็นอะลำก็ไม่ใหญ่นะ แต่แบบ คือ ที่เห็นจากเรือเรือบ้านเรานะที่แบบเรือสูงสูงแบบสูงมากเลย ของเขาก็มีคลื่นนะน่าจะมีคลื่นนะครับ มีคลื่นอ่ะไม่ได้มีอวนนะมีอวนลำนั้นมีอวน อวนนะไม่รู้ปลา น่าจะเป็นอวนปลาหรือเปล่า เนี่ยดูดูดูชัดๆอ่ะอันนี้ข้างในอ่ะดูดูเก๋งเก๋งก็อยู่ข้าง อยู่แบบไม่สูงอ่ะ คือแบบเหมือนเหมือนกันหมดเลยอ่ะครับ คือแบบ แบบเตี้ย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 แบบเนี้ย แล้วก็แบบมีมีเสากระโดงอ่ะเสากระโดงตรงนั้นอ่ะเสากระโดงแบบแบบเอาไว้ น่าจะ แขวนอวนอ่ะ เห็นไหม แบบว่า แล้วแบบว่าที่สงสัยคือแบบเตี้ยมากอ่ะ เออแล้วเขา เจอคลื่นเจอลมทำไงวันนี้เห็นเยอะที่สุดแล้วเพราะว่า ทางเกาหลีอ่ะเขาประกาศวันนี้มีพายุครับ วันพอวันนี้มีพายุปุ๊บเรือก็จะเข้าเข้ามาหลบอ่ะ ตรงนี้น่าจะเป็นท่าเป็นท่าเดี๋ยวมาดู มีของ มีมีเชือกมีอะไรมีมีลังอ่ะสำหรับที่จะเอาของทะเลขึ้นไปขายอ่ะ แต่ตัวส่วนตรงนั้นอ่ะ ก็ริมๆอ่ะจะเป็นร้านอาหารทะเลทั้งนั้นเลย แล้ว อย่าง Amazing ก็ชอบเรือ เรือเรือเกาหลีเนี่ยคล้ายๆกับเรือญี่ปุ่นนะเนาะที่เรือเรือญี่ปุ่นที่เรา ชอบซื้อซื้อกันมาเรือมือสองญี่ปุ่นน่ะ น่าจะทรงทรงเดียวกันอะแต่นี่เป็นของเกาหลี แล้วดู ดูท้ายน่าจะเป็นเครื่อง เครื่องเครื่องติดหรือว่าเครื่องเครื่องใต้ท้องอะนะ มีหลายลำอยู่แบบ อันนั้นเหมือนแบบเรือทรงแบบทรงคล้ายๆเรือสปีดโบ๊ทเลยอะ แบบสปีดโบ๊ทลำใหญ่ๆอะ ผมว่านะถ้าสมมติว่าใช้ ทรงเนี่ยเนาะ ไม่รู้วิ่งเร็วหรือเปล่าเนาะ ใช้ทรงเนี่ยไปเป็นเรือเรือแบบว่าเรือกู้ภัยอะไรพวกเนี้ย น่าจะดีเนาะ น่าจะวิ่งเร็วหรือเปล่า แต่บ้านเราคือสังเกตที่เนี่ยมันทำไมถึงไม่มีเรือไม้เลยอะมีแต่เรือเหล็กกับเรือไฟเบอร์ทั้งนั้นเลย เรือไม้ไม่มีลองดูดูเรือลำไกลๆนู้นน่ะ ลำนู้นนะ ลำที่เห็นไกลๆนู้นน่ะ ที่จะเล็กๆอ่ะ ไอ้พวกนั้นน่าจะเป็นเรือลำเล็กๆที่ไม่มีโซน่าไม่มีเรดาร์อะไรเลย นี่แหละครับ ครับ ก็ เดี๋ยวพาดูเรือ พาดูเรือเนาะถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมอะจะจะถ่ายให้ดูครับ ว่า ระหว่างบ้านเขาเกาหลีใต้นะกับบ้านเราเนี่ย อันไหนที่ ที่แบบไฮเทคโนโลยีเนาะ เอาไปปรับใช้กับบ้านเราได้เนาะ อันไหนที่ของเราดีกว่าก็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 ใช้ของเราเนาะอันไหนที่ของเขาดีกว่าลองเอามาใช้บ้านเราว่าน่าจะหาปลาได้เยอะ